ครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านยูงทองนะครับผมตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตลาดที่นี่เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับผมนะวันนี้ก็ค่อนข้างคึกคักนะครับ ไม่อยากตกกระแสราคาวัวกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับผม ครับพ่อใหญ่ครับ เท่าไหร่ครับนี่
ห้อง45 ต่อได้
ห้องไว้ 45 45,000ครับผมทรงสวยเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ ครับสวย
มีลูกมายังครับตัวนี้นี่
มีลูกสองแล้วครับ
ลูกสอง
ครับ
อันนี้สมยัง
ซื้อมา น่าจะ ยัง
น่าจะผสมแล้ว หรือว่าไง
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ความสูงท้ายประมาณ145ได้นะครับเนาะ
ได้
ผมให้ดูฝั่งนู้นนะครับ แม่นี้งามด้วยครับนี่ เปิดไว้45นะครับ สวยนะครับแม่นี่ นี่ครับผม 45,000ต่อรองได้ ประกันนะครับเนาะแข้งขานะครับเนาะ
ครับบ่มีทกบ่มีหยังดอก
บ่มีทกบ่มีถอน
แต่ว่าท้องจักบ่ท้องหรือบ่ท้องก็ บ่รับประกันครับ
ครับผมอยู่ไหนครับพ่อใหญ่เนี่ย
อยู่กระสัง
ฝากเบอร์โทรนะครับ
0988738834ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
เปิดไว้ 45,000นี่ครับผม
ไอ้พูดเรื่องมีสาระพูดไม่เป็นพูดแต่ไร้สาระ
ครับผม เปิดไว้เท่าไหร่แม่โลนครับนี่ ของผู้ใดครับนี่
มา42,000
42,000 42,000นะครับผม ตัวใหญ่นะพวกแม่นี่นี่140บวกนะครับนี่ ผมให้ดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับผม แม่หัวโลนนะครับผม มีลูกมายังครับตัวนี้
แยกลูกครับ
แยกลูกมานี่ครับผมเปิดไว้ 42,000ต่อรองได้นะครับเนาะราคานี้นะครับเนาะ นี่ อยู่ไหนครับผม ฝากเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทรเนี่ยตาผมมีเบอร์โทรหรอก
อ่ะตา <laughs> ไม่มีเบอร์โทรไหมโอเคครับ
ผมมีเบอร์โทรหรอก เมียบ่ให้ถือหรอก
เมียไม่ถือใช่ไหม <laughs> โอเคครับ 42,000นะครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ นี่ โอ้แม่กลางนี่ใหญ่มากครับนี่ ผมไม่ดูนะครับ แม่นี้ใหญ่มากครับแม่นี้150บวกนะครับผมตัวนี้นี่ โอ้ ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนครับ
เป็นมะขาม
ของพ่อใหญ่ป่ะ
บ่แม่นครับจากของเล่าไปทางใดดอกเจ้าของเพิ่น
เจ้าของไม่อยู่
ครับผม
ฝั่งโน้นน่าจะซื้อแล้วมั้งครับเนี่ย ริมนะครับผม แม่นี่ของใครครับ
ไม่รู้เลยครับ
<laughs>
แม่ลูก
เท่าไหร่ครับว่าเท่าไหร่
เอซีดมาขายงัว
แม่ลูกนี่เท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
ขายออกโทรศัพท์
อยากได้15,000
ฮะ
อยากได้15,000 30,000 15,000
31,500นี่บ่
ครับ
31,500
คุยกันได้ต่อรอง
คุยกันได้ต่อรองได้
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียลูกสวยนะครับเนาะ
ครับ
ลูกกี่เดือนนะครับพ่อใหญ่เนี่ย ประมาณกี่เดือนนะลูกเขา
มันประมาณ3-4 เดือนนี่ละ
3-4 เดือนนะครับเนาะ ลูกตัวเมียนะครับผมเปิดไว้ 31,500ความสูงท้ายแม่ก็ประมาณสัก130ได้นะครับเนี่ย มีลูกมากี่ตัวแล้วครับพ่อใหญ่
ลูกประมาณ3-4 ตัว4 ตัว
สี่ตัวสี่ตัวกับตัวนี้
ครับ
อ๋อ อยู่ไหนครับพ่อใหญ่นี่
น้องแพทย์นี่ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อใหญ่
093
093
376
376
0688
0688ครับผมครับ เอามาแค่นี้บ่
มา4 ตัวขาย2ไป
ขายไปแล้วสอง
ครับ
แม่ใหญ่ของใครครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
<laughs> ไม่รู้ ผมพาไปดูฝั่งนี้นะครับ โอ้ เล่ใครครับเนี่ย โอ้เล่นี่ เล่มัน ครับ สวัสดีครับ <laughs> เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้27,500
27,500เองนี่ครับผม
ตัวนู้น26,500
ตัวนู้น26,500นี่ครับผมราคามินิมินินะครับผมนี่ แม่สาว อันนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับนี่ พ่อใหญ่กี่ปีแล้วนี่
ประมาณปีกว่า
ปีกว่าเอง นี่ครับผมประมาณปีกว่านะครับ 26,000ฮะ26,500ต่อรองได้ ความสูงท้ายประมาณเท่าไหร่พ่อใหญ่ ยังไม่ได้วัดเนาะ
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ประมาณ125ถึงไหม
นะครับพอได้หอยนะครับ
ถึงอยู่เนาะ
ซื้อ โก้ครับนะครับ
สูสี ฝั่งนู้น27เท่าไหร่นะ
ตัวใด
27,500จ้ะ
พ่อเวียกพ่อเบิ่งเพิ่นก็ซื้อครับขายออกซื้อครับนะครับ
27,500 แม่สาวเหมือนกัน
ขอขอบคุณเด้อนะครับ สนามเฮาก็ยินดีต้อนรับทุกอาทิตย์
ราคาน่าเลี้ยงนะครับผมเนี่ย
ต้อนรับทุกอาทิตย์
ความสูงพอๆกันนะครับ
กรรมการกับมิ
แม่นี้ก็สีแดงครับผมฝั่งนู้นสีขาวแล้วแต่ชอบนะครับผม
ตัวพี่น้องนะครับตัวพี่น้องเป็นอาชีพ ครับเป็นเพื่ออาชีพเกษตรกร
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับเพื่อเป็นอาชีพที่ยั่งยืน
เบอร์โทร 098ค่ะ
098
การเลี้ยงโคกระบือ
239
239
เลี้ยงก็เลี้ยงเพื่อขาย
9400 ค่ะ
9400 ครับผมขอบคุณครับ
เกษตรกรเลี้ยงมาเพื่อขายนะครับเพื่อขาย
มีส่งอยู่นะครับเนาะ
มีค่ะตัว
พอได้หอย
อ๋อ
นู้นก็มีนะ
เฮาก็ไปต่อรองราคากันซื้อขายกันเข้ามานะครับ
โอเคครับ นนรถใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีรถส่งอยู่นะครับผม
ไปคำว่ากับมาหมุนเวียนกันนะครับมาสั่งมาได้น้ำกันได้เล็กได้น้อยก็ค่อยสะสมไปนะครับ
โอเค ครับผมไปกันต่อครับ
ถือว่าเป็นอาชีพ เป็นน้อยกับ ฤดูการว่านเขานะครับว่านเขาว่านนั้นแต่ก็เอา
ของพ่อใหญ่บ่
มือเขามาหลายนะครับสถานที่การเลี้ยงอาจน้อยลงนะครับเกษตรกรการปล่อยโคกระบือออกนะครับ
เท่าไหร่พ่อใหญ่นี่ 43 ของพ่อใหญ่นะผม 43,000
เป็นทุนการลงทุนต่างๆในด้านเกษตรกร
ให้ดูฝั่งนี้นะครับ
นะครับ
นี่ 43,000นะครับผม ฝั่งนี้ด้วยป่ะครับ แม่นี้เท่าไหร่ครับ
นะครับขอขอบคุณ
เท่าไหร่นะ
ขอฝากครับพอได้หอยนะครับนะครับพยายามสื่อสารอยากพี่น้องหรือว่าได้หอยน้ำกันนะครับพยายาม
42 42,000นะครับผมนี่ลูกเขานะครับ
เฮ็ดให้ตลาดเฮา
นี่ลูกนะครับผม
มีความมั่นคงน้ำกัน
นี่แม่นะครับผม
นะครับ
นี่
ในตลาดใหญ่เฮา
42,000นี่ราคาแม่ลูกนะครับ
สะพัดขึ้นนะครับมีโคกระบือเขาไม่หลาย
แม่ลูกสาวก็
ของประชาชนเขามาเยี่ยมมาชมมาตรการซื้อขายกันให้หลายๆแล้วก็เฮากาสี
โตแล้วนะครับผม นี่ครับ
ตลาดเฮามีความคึกคืนขึ้นและมีเงินสด
พ่อใหญ่ครับนี่ผสมยังครับ
ได้หลายแล้วกับมีคนมาซื้อได้หลายคนมา
ท้องได้เดือนหนึ่ง
ซื้อนะครับว่าก็
อ๋อ
แม่ลูกนั่นก็
ทำการซื้อขายกันได้ง่าย
แม่ท้องนี่กับแม่มันติดท้อง
นะครับ
อันนี้ทับตัวไหนมาครับพ่อใหญ่
อันนี้ทับพ่อจริงกับ
ขายกันง่ายขึ้น
ทับพ่อจริงนะครับเนาะบามันไหมครับ
ครับมาเบิ่งหลาย
เพราะมันกับ
ทับบามันเนาะ
เขาก็ มีเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายได้
ครับผม ฝั่งนู้นเหรอครับ
ขายได้หลายขายได้หลาย
อันนั้นก็ อันนั้นไม่รู้ว่ามันพ่อไหนมันติดมา
อ๋อแต่ท้องยังครับนี่
ท้องแล้วครับ
ให้ตลาดเฮามีความคึกคืนขึ้น
กี่เดือนครับประมาณกี่เดือนได้แล้ว
น้ำเมือกมันออก
นะครับมา
นมตกสงสัยอยู่ประมาณ5-6 เดือน
ทำการซื้อขายน้ำกัน
ประมาณ 5-6 เดือนนะครับผม
ครับ
ลูกสาวก็ประมาณกี่เดือนครับ
คณะกรรมการสนามตอนนี้ว่าท่านมีอย่างนะครับว่า
ประมาณ ขวบหน่อยๆครับ
ประมาณขวบหน่อยๆนี่ครับผม
ท่านมีทุนมีข้อเสียแต่ตอนนี้กำลัง
เพื่อในราคา 42 ต่อรองได้นะครับเนาะ
ประคับประคองเพื่อหาทุนสร้างนั่นสร้างนี่สร้าง
ครับคุยกันได้
คุยกันได้
อาคาร นะครับยังอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดให้เป็นรูปเป็น
มีคนโทรไปบ้างไหมผมมาตลาดนี่บ่อย
มีครับ
ร่างนะครับให้เป็นตา
มีเนาะดีแล้วครับเนาะ
มาบ่อยครับ
ให้
ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อใหญ่
มาซื้อชมนะครับให้มีความ
อ้าว 083
083
538
ให้ทางในหอยเขามีความมั่นใจ
538
9208
ว่า เขามีความจริงใจเฮ็ด
9208 อันนี้
เพื่อทุกท่านนะครับเพื่อเป็น
พ่อใหญ่ประกันท้องให้ไหม
อันนี้ประกันทองครับ
สถานที่การซื้อขายตลาดซื้อขาย
นี่ครับผม FC ถ้า สนใจนะครับผมนี่ 42,000นะครับผม
ความฝากความมั่นใจน้ำกัน
แม่ก็ท้องนะครับลูกก็ประมาณปีกว่า
นะครับ กับประโยชน์วางอาทิตย์กับมีโคกับมือกับไม้น้อย
นี่ครับ สนใจโทรหาพ่อใหญ่ได้นะครับ
พยายามเก็บหอมรอมดินนะครับเพื่อเป็นทุน
ท่านใดสนใจค่อยโทรหาพ่อใหญ่ได้นะครับผม
นะครับว่าสั่งอาคารสั่งที่พัก
เปิดไว้ 42,000นะครับ
ห้องน้ำพักของน้ำของสนามพักกับวัดนี่นะครับ กับมีแต่ขับมันกับมีแต่ขับถนนไปกับอันตรายอาจจะสะดวกต่อพนักงานเข้าต่อไปสถานีทุนกับเป็นของน้ำเพื่ออำนวยความสะดวก
ต่อครับผม
นะครับ สำหรับร้านค้าร้านขายต่อไปทำมีความเจริญขึ้น
ของไทยเอานี่
ของพ่อท่านนี้ครับผม
กับมีเพิ่งให้
ของพ่อใหญ่บ่
ทำการจับจอง
ครับ
ใหญ่เป็นใหญ่
ในการขาย
เท่าไหร่ครับพ่อใหญ่
ร้านอาหารต่างๆนะครับแบบนี้เห็นมาสั่งเพิ่ง
เปิด 35,000
ห้า
ให้ทางตลาด
แม่ลูกบ่
แม่โลกครับ
ไม่
แม่ลูก
แม่โลก
35,000นะครับผมนี่
ให้มาจับจองการเพิ่งการ
ใหญ่งามครับ
วัวน่ารักก็ราคาก็น่ารักนะครับเนาะ
ซื้อขาย
รักปัด
โลกอ้วนอ้วน
ทำให้เฮาสนับสนุน
ขาด
นี่ลูกอ้วนตับเลยนะครับผม
ขาใจเมียบ้าน
นะครับร้าน
ลูกเล่นะครับเนาะนี่
อำนวยความสะดวก
เป็นเล่มั่นบ่
กับมาแลกเปลี่ยนกัน
เลือดร้อย
ว่าผู้ ขาใดเฮา
<laughs> นี่ครับ
เอาโค้มาขายนะ
ความสูงท้ายแม่ก็ประมาณ 120ได้นะครับเนาะ
ขายนะ อาหาร
นี่
บ้านเฮาอาหารอยากให้
จะจอตา
บ่แม่นว่านำมาตะโค
มีลูกมากี่ตัวแล้วพ่อใหญ่
ของหาของขายติดรถมานั่งก็ได้
สองตัวแล้วครับ
สองตัว
ขายกันแลกเปลี่ยนกันเพื่อสั่งรายได้
สองตัว ท่านใดกำลังหาวัวเลี้ยงนะครับผมนัดหน้าก็มากันเยอะๆนะครับผมตำบลสนามชัย อำเภอสตึกนะครับผม เปิดไว้31,000
35,000
35,000
พัน
<laughs> มีผมไปลดราคาให้เขาแล้ว
คุยกันได้คุยต่อรองได้
ต่อรองได้ครับเนาะ
เราได้ทั้งวัน
อันนี้ ต่อรองกันทั้งวันเลย
ครับผม
เดี๋ยวจะรางวัล
เอามาคู่เดียวพ่อใหญ่นี่
มาสี่ตัวได้ขายสองแล้ว
อ๋อขายไปสองแล้วโอ้ขายเร็วมากนะครับผม ราคาดีไหมพ่อใหญ่วันนี้
ก็พอ
โอ้คึกคักมากครับวันนี้นี่ คนซื้อเยอะนะ นี่ดูครับผม
เริ่ม
อันนี้มาซื้อไหมครับนี่
มาขายครับมาขาย
มาขายเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ครับผม
ขายไปแล้วหนึ่งตัว
ขายไปแล้วหนึ่งตัว คือคักดีครับวันนี้
แต่เหตุจอเลย
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
087
087
87อีก
87
66
66
142
142ครับผมครับ โทรหาพ่อใหญ่ได้นะครับผม 35,000
35,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ ลูกเป็นเล่มั่นนะครับผม อ้วนตับเลย นี่ครับ
แล้วแต่
แม่นี่ของใครครับนี่
นู่นครับของผม
เท่าไหร่ครับเท่าแก่
ครับ 34,000ครับ
34,000
ครับ
34,000คู่แม่ลูกนะครับผม
แม่ลูกนี่แม่ลูกสวยๆเลย
โอ้ 34,000นี่
มาเด้อสนามชัยนี่วัวเยอะ
น่าซื้อมากเลย 34,000เองนะครับผม มีลูกมากี่ตัวแล้วครับนี่
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวเลยแม่ยังสดเลยนะครับเนาะ
แม่ยังสดเลย
ลูกกี่เดือนแล้วครับนี่
ลูกประมาณ5 เดือนครับ
ประมาณ5 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
แม่ก็ขึ้นยังครับนี่
แม่ก็ผสมแล้วครับนี่แม่
ส่งมาแล้ว
ครับแม่ผสมแล้ว
ทับตัว
ทับตัว
โอเคครับ มีกี่ตัวครับนี่
มีเอามา2โคม
สองโคมขายไปแล้วโคมหนึ่ง
ขายแล้วโคมหนึ่ง ครับ
อยู่ไหนครับนี่
นู่นส่งขึ้นรถแล้วหนูรถคันนั้น
อ๋อขึ้นไปนู่นแล้ว
ครับ
อยู่ไหนครับนี่
อยู่เพิ่งสังเนียงครับเพิ่งสัง
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
082
082
147
147
3655
3655มีรถรับส่งอยู่นะครับเนาะ
มีรอบส่งครับ
ครับผม
พี่น้องท่านใดก็
โอ้แม่นี่ของใครเนาะ ของพ่อใหญ่บ่ นี่ แม่สาวนะครับผม
สาว
เปิดเท่าไหร่ครับพ่อใหญ่นี่
29
29เองนะครับผม ตัวใหญ่เนาะพ่อใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
9
นี่แม่สาว29,000เอง ผมให้ดูฝั่งนี้นะ ความสูงท้ายก็ประมาณ130ได้นะครับนี่ ผมราคา น่าเลี้ยงเลยนะครับผม <laughs> แล้วพ่อใหญ่เนาะ <laughs> พ่อใหญ่อยู่ไหนครับนี่
อยู่ บ้านขาวตะเสา
ใกล้ผสมยังครับพ่อใหญ่นี่
อันนี้ยังไม่รู้มันว่ามันอ่อนอยู่
วัวยังอ่อนอยู่เลยเนาะ วัวยังสาวน้อยอยู่เลยนะผมแต่ตัวใหญ่นะเป็นลูกกระทบบ่พ่อใหญ่ ลูกกระทบนะครับผม
เป็นหมูทบเลยหมูดีเลย
นะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ไม่มีเลย
จำเบอร์โทรไม่ได้โอเค ครับผม พ่อใหญ่จำเบอร์โทรไม่ได้นะครับ
ได้เลยเนาะ แข้งขาไงครับ
โอ้
หางนาสายใหญ่กันครับ
แห่งนาสายใหญ่
รูปรอครับพ่อแม่พี่น้อง
เอามาบ่วันนี้ งัวตัวเปลี่ยน
สูงประมาณ
อันนี้เป็นเจ้าเพชรดำเหรอ
130
เจ้าเพชรดำนะครับผมเปิดไว้เท่าไหร่เจ้าเพชรดำ
เกือบ 138ครับพ่อแม่พี่น้อง55เอาเปิดไว้55ครับพ่อแม่พี่น้องเป็นหนุ่มรอต่อรองได้เนาะ
ต่อรอง เจ้าเพชรดำนะครับผม
อ่ะฝากเบอร์โทรเลยครับ 85 727
เจ้าเพชรดำ
7502ท่านใดอยากได้ควายไปคุ้มฝูงนะครับ
ถ้าใครที่ดูคลิป
ติดต่อเพิ่น
ของผมก่อนหน้านี้นะครับผมนี่เจ้าเพชรดำนะครับผม
กลางมาเลยครับ
ของพ่อใหญ่นะครับ เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับผม นี่ หนุ่มโลนะครับผมประมาณอายุประมาณ2 ปีกว่านะครับเนาะ ตัวนี้ ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อใหญ่
085
085
7627
7627
502
502ครับผมครับของใครครับ ยังหาเจ้าของไม่เจอนะนี่ <laughs> ยังหาเจ้าของไม่เจอ อยากรู้ราคาตัวใหญ่นี่จังเลย พ่อใหญ่ ของผู้ใดนี่
ไม่รู้ครับ
<laughs> เดี๋ยวได้แล้วผม อยากดูราคาตัวนี้ครับ หาเจ้าของไม่เจอนะผม <laughs> เจ้าของหาย พ่อใหญ่มาซื้อบ่ดูมาขาย ตัวไหนครับ ตัวนี้บ่
สองตัวเลย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ เป็นคู่เปิดเป็นคู่บ่
คู่
คู่แม่ลูกนะครับเนาะ
ไม่ใช่ แยกครับ
เอาแยก เท่าไหร่ครับตัวนี้
นี่ว่า33ครับ
33
ครับเอาไปกินเต็มกินน่องเลยเต็มกินน่องเลย
33,000 เตรียมกินน้องเลย
ครับ
อันนี้ท้องกี่เดือนแล้วครับนี่
ผมก็บ่ทราบครับเพราะว่างัวปล่อยไหม
แต่ก็คือท้องใช่ไหมครับประกันท้องไหม
ผมบ่ได้ประกันครับเพราะว่ามันงัวปล่อยน้ำฝูงไง
เป็นวัวฝูง
ครับ
อ๋อเป็นวัวฝูงนะครับผม
คือว่าเขาตามเขาเบิ่งว่ามันผิดสังเกต
ครับ
เลยคิดว่ามันท้อง
อ๋อ
แต่ถามว่าให้ประกันไหมผมบ่กล้าประกันเพื่อนถ้าประกันเหมือนโกหกกัน
<laughs> พ่อใหญ่ก็ตรงๆนะครับเนาะนี่
ครับว่าตรงๆเสียเพราะว่างัวเจ้าของผมบ่แม่นพ่อค้า
ก็ ครับ
ไปเอางัวเจ้าของมาออกคือว่างัวใหญ่มันเบียดมัน
นี่คือวัวของพ่อใหญ่เองนะครับผม
คู่เนี่ยนะครับ บดมาเต็มครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้20กว่าครับ
20เท่าไหร่
21 22ครับ
21 22ผมต่อให้เลย21แล้วกัน
ครับ ครับ
<laughs> พ่อใหญ่
อันนี้บดมาเต็มครับ
ครับ
เอาบด
อันนี้ อายุประมาณเท่าไหร่แล้วพ่อใหญ่นี่
ประมาณ9 เดือน
ประมาณ9 เดือนนะครับเนาะ ความสูงท้ายประมาณ100เกือบ20เนาะประมาณนั้น
ครับครับครับ
นี่ฝั่งนี้ก็ประมาณ120ได้อยู่
ครับ
ฝั่งนี้เปิดไว้เท่าไหร่3เท่าไหร่นะ
อันนี้33ครับ
33
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ว่าไว้22ครับ
22โอเคครับต่อรองได้
ครับต่อรองได้ ครับ
เอามา2ตัว
มา2ตัว
พ่อใหญ่แล้ว แม่เล่นะของใครครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ทราบเนาะ
ไม่ใช่
โอเคครับฝากเบอร์โทรนะครับพ่อใหญ่
080 826 โอ้827
080 8 827
ครับ2553
253
ครับ
080 827
2553
2553 โอเคครับของครับ
ครับ ครับ ลุงชัยครับ
ลุงชัย ของใครเนาะนี่ เอ๊ะแม่เล่มันนี่ อยากดูราคาแม่เล่มันนี่เหลือเกิน <laughs> ไม่รู้เจ้าของ หาเจ้าของไม่เจอนะผม <laughs> เล่มันนี่ครับผมเสียดายนะผมหาเจ้าของไม่เจอนะผม ตัวนี้ก็น่าจะราคาไม่ น่าจะสูงนะครับผม น่าเลี้ยงแล้วตัวนี้นี่ พวนดีครับ
อนาคตไกลอนาคตไกลตัวนี้อนาคตไกล
<laughs> โอเคครับ คลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ